สวัสดีครับพี่น้องอ่ามื้อนี้ก็เป็นมื้ออ่าออกพรรษานะครับก็มีอ่าการ ตักบาตรเทโวครับ เป็นอ่าประเพณีประจำปีของอ่า ชาวบ้านโคกทมหมู่สิบและหมู่สองของเฮานะครับ ก็สิมีการละเล่นหลายอันหลายแนวครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง คอยติดตามครับพี่น้อง
ว่าเป็นบ้านเป็นปีเป็นเมืองมวลกันเครื่องมือนี่ละ กิจกรรมสุดท้ายก็คือกินข้าวน้ำกัน อยู่ศาลาหลังเก่า มีการคิดแล้วก็ที่มีกิจกรรมดึง ดึงเสียก ดึงเสียกน้ำกันดึงเสียกนี่มีอยู่สองทีมยังไง ทีมแรกคืออสมหมู่สิบ สัตว์กับอสมหมู่สอง แสดงสัตวิจภาพ ทีมที่สองคือทีมสาวสวยจากอบต พบกับคุณครูสวยจากโคกคม
คือตกใจจะไปตกตามหน้าไปเสียน้ำตาเอาขึ้นมาไหมเอาขึ้นมาไหม
ก็หลังจากตักบาตรเรียบร้อยครับก็เป็นการละเล่นของหมู่บ้านครับมีการ
อ้าเก่ง
แข่งกีฬา มีการ
เอามาไปมาไปไกลที่จะไปไปไกลปานนั้น
แข่งโคมไฟเขาห่วงครับพี่น้องมีรางวัลให้ครับ
เออ เออ กีฬาสนุกที่สุดแล้วให้คน
อ่า
ตั้งท่าตั้งท่า
เจ้าของมีความสุข
ถ้าโคม
เอา
เอาไหม
เอามานี่
ไฟผู้ใดเขาห่วงนี่
ไหมวะ
นั่นละบันนี้จังน้อย
ยก
รางวัล
คือกัน
เอายกมาไกลยกขึ้นเลย
ห้าร้อยบาทครับ แต่ว่าตัวโคมนี่คือ
ของหัวหน้ายันจะจุดไปกับหัวหน้ายันนั่นน่ะ
สาม สามลูกร้อยสามดวง
พี่
เออ
ร้อยครับ
อย่าจะเล่นกับปืนกับไฟเด้อ
มวนมวนมวนซืน ไปน้ำกันครับพี่น้อง
ไม่ก็จะเป็นหยังไม่พ่อดังๆอยู่แล้วไปแล้วของผู้ใหญ่บ้าน
อ๋อ
เอาระวังมันจะไม่กันไปสองวัน
จังไรไฟใหม่
เอ้ยเจ้าเขาไปใกล้ปานนั้น
อ่า
แม่นี่หยังมันบ่เขาได้อยู่ใกล้ปานนั้นถอยออกมาจะน้อยตั้งหลักจั่วจะจั่วเฮ้ย เสียมันเขาหูจะเลยจะไปเห็นจังสั้นทางน้อยทางใหญ่ก้อนจะจั่วจั่วจั่ว
เออ ตึ้ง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 
ไปแล้วไปแล้วเอาวะของ
ตึ้งตึ้ง เออปัดหนี
เอ้ย
อัตมานี่ขึ้นของอยู่นะ
ซื้ออีก
ของผู้ใดนี่
ซื้ออีกมาบูชาพระเอกอยู่นี่มีห้าร้อยหน่วย
ของผู้ใดนี่ อันนี้บัดนี้เอาผู้ใดขึ้นดีที่สุดวันนี้
เออ
ผู้ใดขึ้นดีที่สุดให้รางวัลเลย
เออพ่อได้แนมแล้วคนไปอะไร
อ๋อ อันนี้ขึ้นสูงที่สุดไปถึงก้อนที่ผ่าก้อนที่สามและติดจุดที่สิบแปด อืม เออ เอา ผู้ใดเป็นเจ้าของความเตรียมรับรางวัลเด้อ
อย่าจะไปปล่อยไก่ปานนั้นหัวหน้ายันถอยออกมาเนี่ย
เอายอก เพิ่มยอกไป ยอกมา
มันสิเพิ่นก่อนข่อยว่ามันสิเพิ่น
เอาละตะเพิ่น
เออเจ้าว่ากับบ่ว่าหรอกว่า เออ
ไป
ชื่อนี่ใครเนี่ยบ่แม่นสิแม่นนี่ที่เขาเขา
เออ ตัว
เขาเขาเขา
เออ
ว้า
เออ ลองเบิ่งเถอะ ผู้ใดมาจากของแก้งมาจุดเบิ้ง ผู้ซอยแหล่มาซ้อนกันทางประมาณสี่ศอก
มาเบิ่งจังหวะนี้พี่น้องมาเนี่ย
เออ
คนเฮ็ดปานเซียนเลย
เอายามไปก่อน
เฮ็ดปานเฮ็ดปาน
ให้เขาเอาเงินเขา
มาวัดนี้
ของแท้เลย
ลองเพลงให้เอา
ขอส่งเสียงมาขออ่อนแก้มอ่อนตาหวานหวาน ฝากคนงานว่าท่านดัง ให้ซอ บัดยาม หอน เจม
เอาคืน
ยิดไปเลยนี่
เอาคนฟ้อนพร้อม มา ผู้ใดไปยังมาฟ้อน จะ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 
จะจะ เฮ้เฮ้เฮ้ มา พวกมา เฮ้
เอาตามกันไปสองลูกครับ
เอาปั้นเข่าจีกูมา เอาปั้นเข่าจีมึงไป ของมึงนันทาฮี ของพี่นันทาไทยเอา อันนี้ผมเรามาเราแม่นจังภาษาเป็นเดินจน
ลูกแรกผ่านไปครับมาเบิ่งลูกที่สองครับ ลูกว่างหันฮอดกับบ่สุย
เดินหลังนะฟังนะเดินไปนะพระกันมาต่อเอาละน้องแม่ป่าฟังมันบนโดนโอยนั่นแล้วนั่นนามาจากในเดือมันเก่าก็มีท่านลำทรงเวทองค์พระเวทจังพระเรายัง
เอา เจ้าเจ้าดิยับไปไหน
นาคนบ่มีความเดือมันเดือดร้อนกันเดือดร้อนมันมันก็ไม่สูง
ว่าน่ะว่าน่ะ ครับเนี่ย อันนี้คือเสี้ยนครับกำลังเบิ่งเบิ่งจิตทางลม
เลือดอะไรเขาถูกก็บ่มีมาตัวโน้ไทยน้องอย่าเบาเอาตรงนิ่ง
เอา
ก็ถูกมือแม่นยังจะมาช่วยพาไปพุ่นถ้ากันแจกเนื้อแม่นจุดจนไม่ไปไม่ไป
เอาไปครับเบิ่ง ไปมาไปมา ครับครับโอ้ยว่ากับว่าจวน
แม่นจนจนกันไหลหลังมาหา
มันอยู่ก็ได้เลยต้องคอยไป
เมียมาเป่าเรือแม่นของนั้นดังคุยของกระเบียดตู้ด้านในไม่ตะเลกับว่าตุงปังตูของเนื้อแม่นสีด่างกันสีด่างกันจังกันทองบ่มีความเดือดแม่นเดือดร้อนเดือดร้อนมาผ่าผ่อนกันสบายตาหลอดทางเนื้อแม่นเงิน
อันนี้คือมันใหม่จริงครับ อันนี้หลังจากคำนวณทิศทางลมมาแล้วครับเนี่ย อันนี้เป็นลูกที่สามครับ
ทางเรือแม่นทองทองของของมาไทยพระเบียดเท่าเรือแม่นด้านในมีตัวใดกับว่าจงตาถูของเนื้อแม่นสีด่างกันสีด่างจังกัน
ลูกลูก ลูกที่สาม อย่าอยู่มันอย่าอยู่มันดึงลงมา
บ่มีความเดือดเดือดร้อน
ไปไปไป ได้แต่รางวัลสุย
ไอ้ตักดอดทางเด้อแม่นเงินทองเงินเงินทองเราบ่มีใจให้เอาไปเด้อแม่นเอาใจ
ตอนนี้
น้ำกันเด้อแม่นพวกพี่พวกพ่อแม่เด้อแม่นพี่น้องกัน
พี่น้องเริ่มมาเยอะแยะแล้วครับผม การเป็นการแข่งอ่า
พี่น้องเอาไว้คนค
โคมไฟกับห่วงครับ
น จักจัก
อ่า มือนี้เป็นมือ
บังหูเนี่ยบังหูเนี่ย
ตักบาตรเทโวครับ
มันคือหูเป็นแผนเนี่ยคือหูก็หกคนไหนมันก็ว่าเขาแต่ว่า
แล้วก็หลังจากนั้นก็มีการละเล่น ของ อ่าพี่น้องไทยบ้านครับมวลตื่นก้อนสี่อ่า เก็บเกี่ยวเข่านะครับ
ผู้ใดสิเป็นผู้โชคดีผู้นั้นเนา ผู้ใดเสียเงินหา เอาละมันห้าร้อยแรก
ระวังนะระวังนะดิคู่หัวกันเนี่ย
ที่เป็นผู้ใดห้าร้อยแรกก่อนมูเด้อ สองร้อยแล้วมาจานวรวี รวมแล้วเป็นเจ็ดร้อย มาเพื่อนมาเนี่ยมาดื่มด้วยกันนะเพื่อนมามาดื่มด้วยกันนะมันแสนมันมาด้วยกันพวกเราเด้อลำเด้อเล่ากันเจอเราก็เราฟังกันบางคนลังคนจังได้หมอนี่มันไปมาเพื่อนมามา สองเมตรไปแล้ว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 เขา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  โอ้ย
อันนี้เป็นลูกที่สี่ครับมือนี้กันว่าเหมือนกันสองพันคือเบอร์เศร้าเหรียญครับเนี่ย
เอา เอาพี่น้องเสี้ยนโค้งทั้งหลายกำลังลังไหลเข้ามาทุกคนทุกแก่เขามาจูดให้มันใหม่ซอยกันมาทุกผู้ทุกคน อย่าไปอยู่ใกล้เลยจังไรไฟใหม่เด้อทีเด้อ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวขอตัดรายการมัน พร้อมกับหยุดไปสักวันเด้อปล่อยปล่อยลูกนี้จุดไปสักวันบัดนี้มันเก็บปีกัน
คน เอาเปม
โอ้ย
โอ้
ทีมหาเดียวกัน ทีมกูเป็นไง
เรียกท่านแต่ผอครับผอคำพูดไปหน่อย
นะครับลูกที่สี่มาแล้วครับให้แก้โตสี่ลูกบ้านี่
มัดไว้ไว้ในเรื่องนั้นแม่พัด
เอา ต่อไปนี้เป็นการเตะปีบเพื่อเปิดโลก
พวกน่ะเฮ็ดปัน
โอ้เปิดโลกทัศน์
ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนักที่นี่
เออ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประดิษฐานณภูมิวัดภูมิวาก็ดี วันนี้ผู้นำหมู่บ้าน ผู้นำทางองค์กรต่างๆว่าเอาไว้สักวันเด้อจุดนี้แล้วเอาไว้สักวัน ปล่อยตรงนี้แล้วจุดไว้สักวันเอาไว้สักวัน เออเพื่อที่ได้
ฟังโคตรเด้อฟังโคตรฟังโคตร
เป็นการ ปราบม่านทุกคนเตะปีบ
เอาบัดนี้
โดย
บัดนี้ฟังซ้อเบา
โดยมีท่านผู้ใหญ่สองผู้ใหญ่
อะไรเปม ตามหมลมอย่าอยู่มัน
ทางอบต
เอ้ย ได้รางวัลสวย
ท่านผู้ใหญ่อาจจะลืมรับอยู่ว่ามันนี่ที่ได้เตะปีบมันนี่เพราะเราบอกเขาเราไปคืนน้ำได้ยังไงอยู่
ถอยมาอีกถอยมาอีก
พวกผู้ใดก็เป็นใหม่ใหม่ผู้ใหญ่บ้าน
ล้มตีแล้วมันที่ไม่จิ้มซื้อๆได้ป่ะนี่
ใหม่ดา ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ก็ผู้ใหญ่ใหม่ดากกันเลย ครับ ครับเรียนเชิญทางครู่ครับท่านผอที่ภารกิจเรียนเชิญตัวแทนจากครู่ครับ เอามาดีนะครับ
โอ้ยไม่จิ้มทำ
ไป เอาจุดจุดนี้พ่อเด้อ เออจะจะพาไปจุดอีกเขา เออสามสามอันอันอันเพื่ออะไรหมุนหมุนสามที่อันนี้ละ
โอ้ยมาสวยมาไปเป็นเสีย
เอออันนี้พ่อทุกวัน
ไปน้ำเก็บเอา
พ่อทุกวันวันนี้มาก ขอ
ให้พันมาตอม หอมลายที่ถึงแก้ม
เอามาไป
หอมตา
ต่อไปสิมีกิจกรรม
หากดา
เปิดสนามอีกก่อนที่มีการแข่งขัน
ละทอง
เมื่อกี้เป็นการว่ามาเสือเด้
เงินแสนเงินหมื่นก็บ่ได้ตื่นตามมอง
บัดนี้ปลัดอ้อยมุ่งหมาย ซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาอบต
กี่สายนักสงสารหญิงแก่
ซุปเปอร์โลก
เปิดแก่
ธรณี
ใจฟัน
เฮ้ย
หนุ่มสาวและหนุ่มสาวรักกันมองเห็นไรไปก็รู้
ให้ ให้มันถึงผู้เด้อ
อ่านผู้เด้อไปก็เห็นจริง
สอง
ก็เห็นหนุ่ม
สาม
เตรันว่าไว้จำได้ไหมเราพี่ อย่าลืมฟังเขาละจะกอดกันจุ๊บกันกับแรงฟันในวันนี้แต่แล้วจุ๊บสักทีทำไมได้หนึ่งปีพัน
เอามานี่เอาอย่างนี้มานี่
โอ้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 
เดี๋ยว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 มีเรียกฟ้อน ผู้ใดมาฟ้อนผู้นั้นว่าได้ว่าเป็น จะ
โจะจะนั่งนั่งแล้วก็ทำทิ้งน้องในแล้วก็ปิใส่หน่อยแค่มันอร่อยหวานใจ
บ่ได้
แค่มันจะเอามาด้านหวาน
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
จะมีผ่านกัน
เดี๋ยวถ้าติดตั้งแล้วก็ดู
ตาย
เพราะนั้นว่อน
เดือนเหมือนสิ่งใจเธอก็หมดสิ้นไปกับ
ไปแล้ว
อาจารย์แม่ว่ากันได้สั่งก็เมาเลยว่านี่มัน
ปวดหมองก็สร้างนักร้องนักแสดงดีหน่อยไม่เห็นแก่เงินและแค่